เทรนเนอร์วิทจะใช้ฟีเจอร์ไหนเช้าวันนี้นะคะเทรนเนอร์วิทสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จอยพี่แนนนะฮะก็เมื่อวาน
ค่ะ
SET ปิดบวกขึ้นมานะครับก็เหมือนตามที่โค้ชรัฐพูดเลยครับวันนี้จะไปสแกนหาหุ้นอะไรเดี๋ยวผมขอไปดูภาพ SET นิดนึงเนาะเมื่อกี้โค้ชบอกว่าตัว
ได้เลยค่ะ
SET เนี่ยมันทำเป็นตัวแท่งเทียน
พลังเขียวน้อยจะเขียวนะจะไปไหวไหมเนี่ยดูอ๋อ
ค่ะเดี๋ยวที่
นะ นี่
แอบจะลุ้นอ่ะ
โอเค
พลังเขียวน้อยเนี่ย <laughs>
ก็เมื่อวานที่โค้ชรัฐบอกว่ามันทำเป็นแท่งเทียนที่เป็นเขาเรียกว่า bullish harami เนาะ
ค่ะ
ราคาลงมาแล้วก็มีแท่งแดงแล้วก็ตรงเนี้ยเป็น แท่งเขียวเล็กๆอยู่ตรงกลางเนี่ยก็เป็น pattern กลับตัวอ่อนๆตามที่โค้ชรัฐบอกเลยก็หลังจากลงมาประมาณสัก13แดง13วันติดเมื่อวานก็เป็นเขียววันแรก
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสกลับตัวถ้ามันเป็น
เนี่ยเห็นไหม
ตัว bullish harami จริงๆนะครับวันนี้เราก็เลยจะพาไปสแกนหาหุ้นที่มีแท่งเทียนที่เป็น pattern ของ bullish harami ครับพี่จอยพี่แนน
ได้เลยค่ะ
อือหือ
เอาแบบตามเซตเลยนะ
ก็ ตามเซตเลยครับก็คือเจอแท่งเทียนแบบนี้ถ้า SET กลับตัวหุ้นพวกนี้ก็ต้องกลับตัวตามเราก็ต้องคาดหวังว่ามันจะกลับตามเนาะทีนี้เราก็ใช้ตัว
ค่ะ
DIY Connection Search ได้เลยครับก็สามารถ add เข้ามาได้เลยเนาะแล้วก็จะเลือกอยู่ในหมวดหมู่ของตัว Pattern ครับอาจจะมี Pattern เยอะแยะมากมายเลย ตัว Bullish Harami เนี่ยก็อยู่ในตัวของRise Turnover Type ก็คือ Rise ก็คือเป็น Pattern ที่มีการปรับตัวขึ้นเนาะนี่ แล้วก็จะมี ชื่อว่าฮารามิหรือว่า bullish harami ถ้าเราดูตามรูปก็จะเป็นแบบนี้เลยคล้ายๆกันไหมครับพี่จอยพี่แนนนี่
คล้ายเลยคล้ายเซต
อืมคล้ายเลยค่ะ
<laughs> คล้ายๆเลยก็หวังว่าน่าจะมีหุ้นทีนี้ตัว bullish harami เนี่ยอาจจะต้องปรับนิดนึงครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นเมื่อวานเนาะเกิดขึ้นเมื่อวานเพราะฉะนั้น เราจะต้องปรับตัว0 candle ตรงนี้เป็น1ครับเพราะว่าถ้าเป็น0 candle เนี่ยคือสแกนแบบ real time คือสแกนวันนี้
อ๋อถ้าสูตรมันจะกลายเป็นวันนี้
ใช่ครับเพราะไอตัวเนี้ยเราเห็นไปแล้วเนาะเราก็เลยต้องปรับเปลี่ยนเป็น1อ่ะสมมติผมลองปรับผมลองศูนย์เนาะวันนี้ตลาดยังไม่เปิดมันก็เลยยังไม่มี
อืม ค่ะ สแกนไม่ได้
สแกนไม่ได้ผมก็เลยต้องปรับเป็น1ก็คือย้อนหลังไปนิดนึงก็คือว่ามันเกิดขึ้นเมื่อวาน bullish harami เนาะผม
ถ้าอย่างนั้นต้องบอกเลยว่าสูตรนี้เหมาะสำหรับการทำตอนปิดตลาด
ใช่ครับตอนปิดตลาดหรือว่าถ้าจะเป็น real time นะครับอาจจะต้องสแกนตอนเย็นๆตอนบ่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับพี่จอย
อืม
อืม
ตอนใกล้ๆปิดตลาดอย่างเงี้ยสแกนใช้0 candle ได้ตัวนี้
อ๋อ เราจะได้เป็นแก๊ง4 โมง
ใช่ครับเป็นแก๊ง4 โมงอย่างเมื่อวานเราก็เห็นอุ๊ยว่ามันน่าจะเป็นฮารามิอย่างเงี้ยเราก็จะมาสแกนหาได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> อืม
โอเค
ค่ะแต่อย่างแรกปรับเป็น1ก่อน
โอเคแล้วเรา ปรับเป็น1ก่อนใช่ครับแล้วก็กด
อืม
search เลย แล้วก็อาจจะต้องมันจะมีพวก
อืม
DW มาเนาะเราก็อาจจะต้อง ฟิลเตอร์นิดนึงครับ
เอาออก อืม
ฟิลเตอร์ออกครับพวก Warrant DW แล้วก็ Foreign ออกตัวนี้แล้วก็กด search ใหม่ โอเคเดี๋ยวผมขอเอาเป็นตัวกล่อง Real Time Search ขึ้นมานะปึ๊บ ก็จะได้กล่อง real time search ขึ้นมาก็จะมีหุ้นประมาณสัก20ตัวนี่ค่อนข้าง
อืม
อือหือ
เยอะพอสมควรเนาะก็ที่เป็นแท่งเทียน bullish harami อ่ะเราลองมาดูแต่ละตัวกันอันนี้ผมเห็นตัวหนึ่งก็คือถ้าเราอยาก ได้ผลตอบแทนเทียบกับเซ็ตนะครับเราสามารถเลือกตัวนี้ได้ตัว TDEX
อื
TDEX
ม
ทีเด็กเขาเป็น
อืม
ETF นะคะอิงกับหุ้นใน
ใช่
SET 50
อืม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าเซตขึ้นอ่ะสมมุติเราอยากได้ผลตอบแทนตามเซตอะครับเซตขึ้นเราก็เฮ้ยถ้ามันเป็น pattern กลับตัวจริงๆเนี่ยก็สามารถเทรดตัวนี้ได้เลยก็จะได้ผลแต่ไม่ต้องไปเลือกหุ้นให้วุ่นวายอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
ขอความรู้หน่อยพี่จอยยังไงนะคือวิธีการก็คือเราสามารถ search เหมือนตัวหุ้นในการแบบว่าเทรดตัวนี้ได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ทีเด็กมันก็เปรียบเสมือนหุ้นตัวหนึ่ง
อืม
ใช่ครับที
อืม
แต่ว่ามันเป็น
เด็กเปรียบเสมือนหุ้นตัวหนึ่งเลยครับ
ETF
คือ
อ้างอิง
อ๋อแต่มานั่งอิงกับตัวของดัชนี SET 50อ่า
SET 50
ใช่
โอเคค่ะ
ก็คือเป็นกองทุน ETF ของ Set 50ครับก็คือพูดง่ายๆคือถ้า
อืม ค่ะ
Set 50ขึ้นตัว TDEX ก็จะขึ้นตาม
อ่า
อืม
โอเค
อืม ก็คือพูดง่ายๆคือสมมติถ้าเราไม่อยากจะไปดูหุ้นนะครับแต่คือพูดง่ายๆคือถ้าอยากให้ทำตามเซ็ตเนี่ยเราก็จะใช้ตัว TDEX ได้
อืม
ทีนี้
ซื้อขายได้เหมือนหุ้นตัวหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมบอื
อ ม
ได้
กเฮ้ยมันเป็นกองทุนเดี๋ยวต้องไปเปิดพอร์ตไม่ต้องใช้บัญชี
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
หุ้นปกติซื้อได้เลย นานๆเราถึงได้พูดถึงตัวทีเด็กสักทีหนึ่งอ่ะงั้นเดี๋ยวดูเลยว่าหุ้นหน้าตาเป็นไงหุ้นใหญ่เราเห็นอะไรบ้าง
แต่สมมติ เดี๋ยวดู อ่าโอเคตัวที่เด็กก็ตาม pattern เลยครับแท่งเทียนฮารามิวิธีการเทรดแท่งเทียนฮารามิเนาะพี่จอยเราก็ใช้ตัวจุดเข้าเนี่ยเราก็เข้าแถวบริเวณถ้าเขา
ค่ะ
ทะลุเหนือตัว high ของเมื่อวานเนาะแล้วเราก็จะ stop loss ที่
ค่ะ
low ของไอ้แท่งสีแดงตรงเนี้ยเราก็จะได้
อืม
รู้แล้วว่าเราจะจุดเข้าของเราจะอยู่ตรงไหนสมมติถ้าวันนี้เปิดเขียวขึ้นทะลุขึ้นไปก็เป็นจุดซื้อ แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ stop loss ตรงที่ low ของแท่งอย่างนี้ อันนี้ก็คือเป็นการเทรดตาม pattern ของ bullish harami ครับพี่จอย
อืม
อื
แล้วเราก็อาจจะไปเช็คนิดนึงครับว่าตรงเนี้ย
ม
มันถ้าสังเกตเห็นไหมว่าโอ้โห Sto เนี่ยก็อยู่บริเวณ oversold ก็ต้องมาบอกว่ามีโอกาสที่จะกลับตัวจริงๆนะ นี่
อืมอืม
โอกาสที่จะกลับตัวแล้วถ้าเราดู volume by price เนี่ย บริเวณเนี้ยตั้งแต่ที่เขาเปิด gap ขึ้นมาจนถึงมาถึงตรงเนี้ย volume by price ของเขาเป็นยังไงก็จะมี โอ้ ตอนเขาเปิด gap นี่เยอะมากเนาะแล้วก็ม
เอี อ
รองลงมาก็บริเวณนี้เลยครับนี่บริเวณนี้เลยแสงบริเวณนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็น
อืม
bullish harami แล้วมีโอกาสกลับตัวจริงเนี่ย ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดที่น่าเสี่ยง น่าเสี่ยงก็
อืม
อืม
เห็นว่าสมมติเรา stop loss เนี่ยประมาณสัก10 สตางค์ เราก็สามารถ
อืม
ได้เลยนะคือนี้ถ้าดู estimate นี่ก็กำลังจะเปิดแล้วนะพี่จอยก็
อ่ะก็น่าลุ้นนะ
ใช่แอบเห็นระหว่างที่ฟังธน
ใช่ค่ะ
แอบ
กระพริบกระพริบ
วิทย์ไปด้วยนี่แอบเห็นกระพริบเขียวแดงเขียวแดงเขียวแดงแม่
ใช่ใช่
อืม
ให้เราลุ้นกันนะคะอ่ะอันนี้เป็นตัวทีเด็ดขอดูหุ้นสัก2ตัวสิคะ
สองตัว ตัวไหนดีนะเอาตัวนี้ละ
จริงๆแล้วมีอยู่ 20ตัวนะคุณผู้ชมเลือกแล้วก็แค่คลิกเองแล้วเดี๋ยวมันก็มาขึ้นทางฝั่งที่มันเป็นกราฟให้เราดู
ดูตัวพ่อเลยค่ะดูเดลขอดูเดลต้าหน่อยได้ไหมคะเป็นไง
ได้ครับอ่า ดูเดลต้าดูเดลต้าก็ได้ครับ
เดลต้าติดไหม
เออขอดูตัวพ่อเลย
นี่ดูเดลต้าก็ โอ้โหเขาก็ปรับตัวขึ้นมาพอสมควรเนาะแล้วตรงนี้เขาก็ย่อตัวลงมานี่ เมื่อวานก็เป็นแท่งฮารามิเหมือนกัน
อ
อืมื
ม
นี่ถ้าเราจะเทรดเดลต้าก็ต้องบอกว่าเห็นไหม Sto ก็ลงมาค่อนข้างที่จะ
ลึกแล้วสุด oversold แล้ว
โซและเริ่มแล้ว ก็เหมือนกันครับถ้าเราจะเทรดด้วย pattern นี้ก็ทะลุ high ซื้อแล้วก็ stop loss ที่
เออ
low ตรงนี้จะ
ชอบ overbought oversold จังเลยอ่ะ
อืม
ไม่ต้องเพ่งเลย
ไม่ใช่ครับก็คือสามารถดูได้เลยแต่โอ้โหแต่ต้องบอกว่าเดลต้านี่
<chuckles>
ขึ้นจาก low นี่ค่อนข้างไกลพอสมควรเนาะ <laughs> แล้วก็
อืม
อืม
ย่อตัวนิดหน่อยย่อตัวนิดหน่อยก็ตรงนี้ก็ต้องบอกว่า ถ้า แต่ถ้า มันไม่มี volume by price รองรับสักเท่าไหร่อะครับ
เออใช่
อืม
เนี่ยเท่าที่ดูนะคะคือมันลงมาจุดที่
นะฮะ
oversold แล้วนะแต่อยากได้ volume by price มาลองสักนิดนึงอ่ะ
อืม
อืม
ตรงแถวแถวแท่งเขียวเมื่อวานเนี้ย
อืม อืม
ใช่ครับก็คือเหมือนคล้ายๆที่เด็กเมื่อกี้ครับถ้าม
เออี
volume by price ตัว volume รองรับหน่อยก็จะแหมน่าสนใจกว่านี้เนาะ
คืออันเนี้ยถ้าดูจากอันนี้นะอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าจะติดต้านเนาะ
อืม
ใช่ครับเดี๋ยว
มาลองหากันดูไหมคะตัวที่มันมีตัวคานอยู่ข้างล่าง
อ่ะเรา COM7 COM7ก็เมื่อวานก็ทำเป็นฮารามิอย่างเงี้ย COM7ก็จะมีคานอยู่ตรงนี้ นี่
ค่ะ
ด้วยอย่างเงี้ยก็
อืม
มีโอกาสก็น่าสนใจแล้ว ถ้าเราเข้าประมาณนี้ stop loss อยู่ประมาณสัก ตรงนี้ก็จะเป็นค่อนข้างที่จะ คุ้มเสี่ยงหน่อยครับนี่ก็ประมาณ 19.2 stop loss ก็ประมาณสัก 18.2 เนี่ยมันก็จะประมาณสัก1บาทเนี่ยตรงเนี้ยก็จะประมาณสัก1บาทนะเราก็ไปคำนวณเอาว่าเฮ้ยสมมติว่าถ้าเราจะ take profit เราก็จะ take profit เท่าไหร่สมมติเราอยากเลือกเป็น2ต่อ1แล้วก็ใช้2กล่องตรงนี้สามารถทาบได้ก็อาจจะ take profit แถวแถวคานข้างบนได้สมมติถ้าเราเข้านะอะไรอย่างนี้นะเนี่ยก็เป็นการวางแผนเฉยๆอันเนี้ยครับผม นี่ก็จะเป็นหุ้นจากสูตรสแกนก็ตาม
อืม
pattern ของตัว ฮารามิเลยก็สามารถใช้ strategy นี้ในการ จุดวางจุดซื้อจุดขายได้ครับ
อืม
เดี๋ยวลองดูตัว
จริงๆอะอยากจะบอกว่าที่เทรนเนอร์วิทเอามาให้เราลองใช้งานวันนี้นะคะคุณผู้ชม มันก็ไปสอดคล้องกับวิธีการหาการบ้านของโค้ชรัฐเหมือนกันเนาะ
อือหือ
คือฟังเมื่อกี้นี้ไปเสร็จแล้วคุณผู้ชมใช้
ใช่ครับ
Finansia Hero สแกนต่อเลยค่ะเราจะได้แบบว่าหาหุ้นที่แบบ
ใช่ค่ะ
มันแข็งแกร่งกว่าตลาดนะมาเริ่มเห็นสัญญาณการกลับตัว
อ่าฮะเทรนเนอร์วินนันขอดูตัวเป็นตัวเล็กหน่อยนะคะพอดีเมื่อวานเพิ่งทำข่าวไปมีตัวมีฮามีขึ้นมาเหมือนกัน
ครับ
KJL ค่ะเนี่ยเปิดบวกแล้วน่ะ
KJL KJL ตัวนี้นะเมื่อวานก็เป็น
แหมแม่นนะแนน
bullish ฮารามิตัวนี้ตัว
นี่ต้องอาศัยน้องแนนนะคะคุณผู้ชมไม่งั้นจะถามหุ้นไม่ได้เลยเพราะว่า
โอ้
<laughs>
ตัวค่อนข้างเล็กมากเลยครับผมถ้าดู bid offer เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีสภาพคล่องสักเท่าไหร่เนี่ย
อ่าฮะ
อ่า
น้อยแต่เมื่อวานทำเป็นฮารามิเนี่ยวันนี้ก็เปิดเขียวขึ้นมาแล้ว
อืม
ก็ต้องบอกว่า นี่โอ้โหแล้ว volume by price
เนี่ยจริงๆถ้าเราสแกนตอนที่เทรนวิทบอกคือตอนใกล้ๆปิดตลาด4
เข้าท่า
โมง
อืม
ก็จริงๆแล้วสแกนจากเมื่อวานเนี่ยก็มีลุ้นครับตัวนี้ นี่ถ้าเมื่อวานห่อมาอะไรเงี้ยก็วันนี้ได้ลุ้นเลยใน volume by price อยู่ตรงนี้
เทนวิทแบบเนี้ยเจอฮารามิแบบเนี้ยเราจำเป็นจะต้องเข้าออกเร็วไหมหรือว่า ไม่เป็นไร
ก็จริงๆไม่ต้องเข้าออกเร็วก็ออกเข้าออกตาม pattern เลยครับว่าเอ้ยสมมติถ้าเราเข้าปุ๊บเราก็วาง
อืม
stop loss ไว้เลยครับมันก็อาจจะไม่ได้เร็วนั้นเพราะว่าเป็นโซนที่ราคาลงมาแรงมีโซนที่จะมีโอกาสเด้งเนาะเราก็ต้องมีการวาง stop loss เราก็จะใช้พวก auto order เนี่ยวาง stop loss ได้อะไรเงี้ยครับ
อืมโอเคมี
สมมติเราพอเราซื้อแล้วสมมติเราซื้อปุ๊บเราก็สามารถไปตั้งพวก auto order ที่เป็น stop order เนี่ยเพื่อที่จะวาง stop loss ได้เลยแล้วเราก็ปล่อยปล่อยปล่อยได้เลยว่าไม่ต้องไปเฝ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ ค่ะ ตอนนี้มันเปิดตลาดแล้วเราสามารถปรับเป็นศูนย์ได้ยังคะหรือว่ามันยังไม่มีหุ้นอะไรหรอกเพราะว่ามันยังแบบเช้าอยู่
คือถ้ามันเป็น
ก็จริงๆถ้าปรับ
เปิดตลาดแล้วเราใช้อันนี้นะคือแท่งเทียนมันสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ตลอดเวลา
อืม อ
ใช่สมมติถ้าเราปรับเป็นศูนย์มันก็อาจจะไม่มีครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นเมื่อ
ืม
อืม
วานเนี่ยครับเพราะวันนี้มันอาจจะไม่มี ตามนี้เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวหนึ่งเพราะว่า เออมันคือสิ่งที่เราเห็นแล้วเพราะว่า พูดง่ายๆคือเมื่อวานเนี่ยมันไม่ได้เป็นแท่งแดงแล้ว
อืม
เพราะว่ามันเป็นแท่งเขียวเราก็เลยต้องปรับตัวเนี้ยเป็นหนึ่งตัวนี้เออ เพราะฉะนั้นถ้าศูนย์เนี่ยจะไม่เห็นเลยครับ
อืม อืมโอเคเข้าใจค่ะ
เพราะว่า อาจจะต้องเป็น pattern อื่นแหละอะไรอย่างเงี้ยครับสมมติ
อือหือ
อืม
เพราะเราต้องดูเป็น เขาเรียกว่าวันก่อนหน้าต้องเป็นแท่งแดงแล้ววันเนี้ยต้องเป็นแท่งสีเขียวคือตัวของ bullish harami ที่เป็นแบบนี้ครับเพราะว่าถ้าเป็นวันนี้สแกนวันเนี้ยมันจะเป็นหนึ่งแท่งตรงนี้เพราะฉะนั้นเมื่อวันก่อนหน้าเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแท่งสีแดง
อ่าฮะ อ๋อเข้าใจ
มันก็เลยสแกน
ค่ะ
เข้าใจ
ไม่เจอ เนี่ยพอเห็นภาพประมาณนี้เดี๋ยวเราลองไปดูอีกสักตัวหนึ่ง
อ่า พอเราใช้
ค่ะ
ดูตัว
เป็น time frame day เราอาจจะต้องรอใกล้ๆ end of day นิดหนึ่งมันถึง
อืม
ใช่ครับ
จะได้เห็นแท่งเทียนที่มันสมบูรณ์แบบ
อืม อือหือ โอเคอีกสักตัวหนึ่งก็ได้ค่ะ
อืม
อันตัว BCP แล้วกันครับตัว BCP อย่าง
อ่าฮะ
ค่ะ
BCP นี่ก็น่าสนใจมันก็อยู่บริเวณตัวคาน volume by price พอดีอันใหญ่ๆตรงนี้ นี่
อือหือ
ถ้าเราลองสามารถดูตัว quote plus ได้ด้วยเพิ่มเติมว่าเอ๊ะเขามี นักวิเคราะห์เนี่ยให้เท่าไหร่ นี่เป้าราคาก็อยู่ที่เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่39เนาะตอนนี้ประมาณ36ก็ยังมีพอมี upside อยู่พอสมควรส่วนใหญ่ก็ให้ trading buy ครับแต่ก็จะมีโบรกที่ให้สูงๆเนี่ยอยู่47ก็จะเป็นตัวนี้ ก็ออกเมื่อวันที่14เดือน5นะ ก็อาจจะ ผ่านมาแล้วประมาณสัก1เดือนนี่ก็ต้องพิจารณาดูว่าเอ๊ะมันจะไปถึงหรือเปล่าแต่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก39ตัวนี้
อืม
อืม
แต่พูดไปพูดมาตอนนี้ SET ก็เริ่มลงแล้วอันนี้
<laughs>
ก็ต้องไปดูแล้วครับว่าเอ้ยถ้าตัว pattern เนี้ยมันจะทำลายก็ต้องดูราคาว่าห้ามหลุด low ของแท่งสีแดง สีแดงตรงนี้นี่
โอเคก็ เห็นภาพนะก็เป็นอะไรที่เป็นวิธีที่เราไม่ต้องไปดูกันเองเขาเซตมาให้แล้วเหมือนเดิมที่ฮีโร่เคยทำเลยแล้วมันก็ล้อกับเรื่องของเซตณขณะนี้ซึ่งแม้ว่าวันนี้เปิดมาก็จะเห็นลบลงมา
อืม
บ้างเล็กน้อยแต่ว่ามันก็เป็นช่วงที่
ได้
เรียกได้ว่าเป็นช่วงลุ้นก็แล้วกันมันเป็นช่วงลุ้นได้อะ
เนี่ยแต่จริงๆนะคือเขียวน้อยแต่เขียวนะเนี่ยมันเลยทำให้แท่งถัดไปอ่ะลุ้นเหนื่อยนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อวาน่เป็นแท่งเขียวใหญ่ๆนะเทน
ใช
ได้
วิทย์
อืม
ใช่ครับก็คือเมื่อวานจริงๆลุ้นให้
มันก็จะสบายใจกว่านี้
แต่ลุ้นให้มันเยอะๆหน่อยแต่ต้องบอกว่าวันนี้ตัวเดลต้าอย่างที่บอกครับถึงว่าเป็นฮารามิจริงๆแต่ว่ามันไม่ได้อยู่บริเวณ
อืม
โซนที่อยู่สมมติถ้ามันอยู่โซนเนี้ยอะไรที่มันมี volume by price รองรับอยู่มันก็น่าสนใจกว่านี้ครับ อืม
อืมโอเคก็เห็นนะบางทีคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเปิดมาแล้วมันตัวที่เราดูกันมันแดงล่ะมันแน่นอนล่ะเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องดูเรื่องของความผันผวนนะคะถ้าวันนี้เปิดมาเขียวเนี่ยสิ่งที่จะได้เห็นก็อาจจะเป็นอีกหน้าหนึ่งเหมือนกัน
อืม ถูกถูก
ใช่ครับ
เออใช่ไหม
แต่จริงๆต้องบอกว่า 4.79 จุดที่เราลบอยู่ตอนนี้นะเป็นผลงานของพี่เดลไป 2.2 จุด
เดี๋ยวดูผลงานของพี่เดียวนิดนึงครับตัว
อืม
พี่เดียวก็โอ้โห2.2จุดเลยครับพี่เดียว
อืม
อืม
รองลงมาก็ CPO กัฟอะไรเงี้ยก็ช่วยๆกัน
แล้วกลายเป็นว่าวันนี้หุ้นใหญ่อ่ะกลายเป็นหุ้นที่แดงในช่วงเช้าซะเยอะแบบเนี้ยมีโอกาสกระชากลงมาเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
อืมก็อาจจะต้องเฝ้าระวังนิดนึงครับช่วงนี้ก็อย่างที่บอกคือถ้าเราจะซื้อตามฮารามิอาจจะต้องรอทะลุหัวตรงเนี้ยขึ้นไปก่อนครับสมมติว่า
อืม โอเค
ทะลุขึ้นไปแล้วเราค่อย ซื้อตามตรงนี้ครับตัวนี้คือ
ได้
อืม
เรียนรู้ไว้ค่ะคุณผู้ชมวันไหนที่เรามีตลาดหน้าตาแบบนี้เราก็สามารถที่จะใช้ฟีเจอร์ตัวนี้ของทาง
pattern ของฮารามิ
Hero ได้นะคะใครยังไม่โหลดด้วยนะ Finansia Hero ค่ะสแกน QR Code ที่หน้าจอใช้เวลาเพียง8นาทีก็สามารถที่จะใช้งานได้ไม่จำเป็นจะต้องเทรดทันทีนะคะ
อืม
ฝึกใช้งานแบบดูรายการแล้วอยากลองดูก่อนเนี่ยสแกน QR Code ก่อนแล้วก็คุณใช้ได้ทั้งทางด้านของ mobile แล้วก็ทางด้านของ PC ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะได้ค่ะเทรนเนอร์วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
นะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่จอยพี่แนนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ